โครงการนี้จริงๆแล้วต้องขอบคุณอาจารย์กนก เราถือเป็นผู้ใหญ่ ที่ท่านมาคอยให้คำปรึกษาแนะนำ ปรับปรุงโครงการตลอดจนแก้ไขหลายๆเรื่องให้กับผมครับโครงการเนี้ยอาจารย์กนก 80-90% อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย นะครับแม้กระทั่งการดำเนินการทุกกิจกรรมนะครับแม้กระทั่ง การรายงานต่างๆที่ขณะเนี้ยเราระบบเนี้ย ยังไม่มีมาใช้ อาจารย์อนกเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปตรวจเข้าไปติดตามผู้บริบาล ต้องขอบคุณ35คนแรกจริงๆทำมาตรฐานไปสูงมาก นะครับผมก็คุยกับ311คนปัจจุบันนี้ว่าเราล้มไม่ได้เราต้องไปต่ออย่างเดียวที่สำคัญเราต้องมีรุ่นที่3นะครับเราต้องมีรุ่นที่3ซึ่งพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุเราอยู่เยอะมากขณะนี้ที่ประสบปัญหาทางสังคมเพราะฉะนั้นมาตรฐานรุ่นที่1รุ่นที่2ต้องไม่ต่างกันต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะครับที่สำคัญคืออย่างที่อาจารย์กนกพูดเบื้องต้นว่ากรมผู้สูงอายุทำงานคนเดียวไม่ได้แล้วขณะนี้นะครับ ต้องอาศัยภาคีเครือข่ายวันนี้เรามีศิริราชมีภาคเอกชนมีสวททมาช่วยเราเราต้องการพันธมิตรอีกเยอะนะครับพันธมิตรอีกเยอะที่ทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่นะครับซึ่งอย่างที่อาจารย์เล่าเบื้องต้นว่าเรามีระบบนิรันดร์เข้ามาช่วย นะครับที่จะประเมินเบื้องต้นบริหารเบื้องต้นให้กับกรมซึ่งสะดวกรวดเร็วขึ้นต้องขอบคุณสสวชที่มาช่วยเราซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีเพิ่ม AI เข้ามาช่วยกับเรานะครับก็จะเคลื่อนต่อตามนโยบายรัฐมนตรีให้ประสบความสำเร็จที่สำคัญคือต้องขอบคุณทีมอกองทีมน้องๆทุกคนผมทำงานคนเดียวไม่ได้ครับต้องทีมสำคัญที่สุดครับขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ครับ เป้าหมายการเดินหน้าร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆครับจะไปช่วยลดภาระของแพทย์พยาบาลในการที่นักบริบาลของเราจะไปช่วยเสริมกำลังดูแลผู้สูงอายุทั่วประเทศยังไงบ้าง
อย่างที่อาจารย์กนก เรียนเบื้องต้นนะว่าจะช่วยกระทรวงสาธารณสุขได้เยอะมากถ้ามีบริบาลเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับขณะนี้เรา โดยเฉลี่ยประมาณ1 ต่อ 100ที่เราดูแลอยู่นะครับ1 ต่อ 100ที่ผู้บริบาลเราดูแลอยู่ถ้า300คนออกไปก็ได้ประมาณ 30,000 นะครับที่จริง 30,000 คนเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับท่านจะเห็นคลิปที่เราเกริ่นนำเบื้องต้นนะครับผู้สูงอายุดีใจมากมีความพึงพอใจมากที่สำคัญก็คือเราเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเขามากนะครับเขามีปัญหาอะไรเขาดูเข้าไปหาผู้บริบาลซึ่งท่านรัฐมนตรีรายงานบนเวทีนั้นบอกว่า จนนายกเทศบาลนายกอบตบางส่วนกลัวพวกเราก็จะสมัครการเมืองแข่งนะครับเขาอันนี้คือผลงานที่เราเป็นรูปธรรมจะช่วยได้เยอะมากจริงๆครับถ้าเราได้เป้าหมายปีหน้าเราตั้งไว้ 3,000 นะครับ 3,000 ถ้าเราได้ 3,000 ก็จะช่วย ผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนที่ประสบปัญหาต่างๆได้มากขึ้นครับ
ให้เห็นตัวอย่างเป็นรูป